เนาะ เดี๋ยว รุ่นอ้ายกู รุ่นพี่กู รุ่น 11 มันแม่งขี้นากเลยเว้ย เบิ่ง เอาหัวขึ้นมา
แม่งขี้นากหยัง
เบิ่ง โอ้ย
เฮ้ย มันเจ็บ
เจ็บไปสั่งหัวมันเถอะ
กูตีมึงแล้วเนี่ย
เบิ่ง แล้วอันนี้มันอิหยัง มันเลือดอิหยังมันมาไหลอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวกูตีมึงได้ไหม
โอ้ย ตีกูจะ นั่นน่ะ สำลี สำลีเสียไปเลย โอ้ ห่าขวบเอ้ย อ้ายกู โอ้ นี่บ่ อันนักฆ่าเสแดง จังไหนวะ เบิ่ง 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 หยุด เดี๋ยว หยุดเฉยๆ เอ๊ะ คิ้วก็แตก ห่าขวบเอ้ย เพียงใดวะ เบิ่ง
เอาให้มันจะเถียง
เดี๋ยว เออ นี่บ่แตกเว้ย อันนี้บ่แตก อันนี้บ่แตก บ่แม่น บ่แม่น บ่ อันนี้บ่แตกคืออิหยัง
ใส่จักบาทจะว่า
หาของเมื่อกูตีมาขา มาตีขาหมอเองเด้ เจ้าจันว่าปั่นของซีทีมันอยู่เสีย มึงดู เลือดออกอาบอยู่ จะมาตีขาหมอเองเด้ โอ้ หาของเอ้ย